Drive by Jimmy.
คุณณัฐวุฒิถามว่าถามนะครับที่ต่างประเทศเห็นเหมือนรถหลายๆคันเขาเปิดไฟหน้ากันหมดเลย อยากถามว่าเพราะอะไรแล้วทำไมเมืองไทยถึงไม่นิยมแบบต่างประเทศครับ เช่นโซนยุโรปอเมริกา
เอออันนี้
หมายถึงไฟหน้ากลางวันนะฮะ
ก็ Daytime Running Light ไงฮะก็คือรถสมัยนี้หลาย
ครับ
ๆ รุ่นมันมี Daytime Running Light มาให้แล้ว
ครับ
เอ่อนะ
นะครับ เขาก็เปิดไว้แบบนั้นนะครับ แต่ว่าถามว่าที่เมืองไทยไม่นิยม
อืม
เอ่อ ผมมองว่าคนไทยนั้นไม่ชินกับการที่จะต้องเปิดไฟหน้าขับรถตอนกลางวัน เพราะเขามีความรู้สึกว่าเดี๋ยวไฟหน้าจะพังเร็วเมื่อเจอกับสภาพอากาศ
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันเขามีความรู้สึกว่ากูจะเปิดทำไมให้มันเปลืองไฟ
โคมจะเสียรถจะกินน้ำมัน
คนจะเสีย เออ คนไทย คนไทยจะคิดอะไรแบบนั้น
เออจริง ๆจริงๆ
เปลืองแบตเปลืองแบต
จริงๆ
แบต
เปลืองแบต
จริง ๆแบตเสื่อม
เสื่อม
เขาเขาเขาคิดกันแบบนี้จริงนะ
ไว ใช่ อันนี้เรื่องจริงนะ
การไฟฟ้าไม่มาเก็บไม่ส่งบิลมา
แล้ว เดี๋ยว
เปิดได้
แล้วที่ต่างประเทศเนี่ยจริงๆจริงๆ
เขาไม่มีส่วนลดให้
ครับ
Daytime Running Light อะมันอาจจะไม่ใช่เป็นแสง แอล อี ดี เหมือนบ้านเรานะครับอาจจะเป็นไฟแบบแสงฮาโลเจนธรรมดาเราอาจจะคิดว่าเขาเปิดไฟอยู่
เขาเป็นแสงส้มอา แสงฮาโลเจนธรรมดา
แล้วอีกอย่าง
ก็ได้
ครับ
ด้วยนะทางยุโรปเนี่ยถ้าเป็นโดยเฉพาะยุโรปเหนือหรืออะไรเงี้ยคือฤดูหนาวเขาจะยาวนานกว่าฤดูร้อน
อืม เพราะฉะนั้นการเปิดไฟหน้ามันเลยมีความจำเป็นเพราะว่าเวลาที่มันมีพวกแบบอากาศสภาพอากาศแบบหมอกมีอะไรเงี้ยลง
เออ ใช่ อืม
รถมันจะกลืนไปหมดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยจำเป็นจะต้องออกกดให้มันเปิดตรงนั้น
ใช่
ครับ
นะ
ใช่
Drive by Jimmy.